ช่วงเช้าชวนชมวันนี้ค่ะลูกหนูพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่งาน Thailand Asian Coffee and Tea สองพันสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งปีนี้เขาจัดติดต่อกันเป็นปีที่ แปด แล้วค่ะ ไฮไลท์เด่นๆของงานมีอยู่สองอย่างค่ะ หนึ่ง คือกาแฟชะมด และ สอง ค่ะก็คือกาแฟที่แพงที่สุด สิบ อันดับของโลกนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมได้ในช่วงเช้าชวนชมค่ะ เราจะมาพูดคุยถึงรายละเอียดของการจัดงานในวันนี้นะคะ กับท่านอาจารย์ธีรวัฒน์นายกสมาคมกาแฟและชาไทยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ท่านอาจารย์คะปีนี้จัดมาเป็นปีที่ แปด แล้ว
ใช่ครับ
แตกต่างกับปีอื่นยังไงคะ
คือทุกปีเรามีการพัฒนาให้ประโยชน์กับวงการกาแฟ ปีละ หนึ่งถึงสอง อย่างนะฮะเพื่อนำเกษตรกรนำผู้ประกอบการสู่ความสำเร็จ แล้วก็ความมีชื่อเสียงของกาแฟไทยในตลาดโลก ปีนี้พิเศษสุดครับเป็นครั้งแรกในประเทศไทย เรานำกาแฟ สิบ สุดยอดกาแฟที่คัดสรรโดยสมาคมกาแฟโลกนะครับ ที่ดีที่สุดและแพงที่สุด เอามาถึง สิบ แหล่งผลิต
ค่ะ
กิโลหนึ่งเฉลี่ยต่ำสุดนะครับก็ หนึ่งหมื่น แพงสุดก็ สี่หมื่นห้าพัน บาท
ต่อหนึ่งกิโล
ต่อหนึ่งกิโล แล้วนอกจากนั้นเนี่ย เป็นการครั้งแรกในประเทศไทยเหมือนกันครับ คือเรามีกาแฟโกปีลูวักก็เรียกไม่เลียนแบบดีกว่า คือกาแฟชะมดไทย เป็นครั้งแรกที่มีเปิดเผยขึ้นในเมืองไทยที่ไทยผลิตได้เองเลยครับ
อ๋อ
กิโลหนึ่งตก ปัจจุบันนี้ฮะบางรายขายถึงกิโลละแสน
ค่ะ
มากันที่กาแฟชะมดกันก่อนเลยค่ะ กาแฟชะมดหรือโกปีลูวัก เป็นกาแฟที่ได้มาจากมูลของชะมด ซึ่งชาติแรกที่คิดค้นได้คืออินโดนีเซีย หลักการก็คือการนำเอาเมล็ดกาแฟให้ชะมดกิน และเมื่อมันถ่ายออกมาก็นำมูลมาแกะเปลือกออก จากนั้นนำไปคั่ว และเมื่อไม่นานมานี้ที่ประเทศไทยเราก็ผลิตกาแฟชะมดได้เอง แต่ใช่ว่าราคาจะถูกนะคะ เพราะว่าช่วงการผลิตกาแฟชะมดต่อปีนั้น มีระยะเวลาแค่สองเดือนเท่านั้นค่ะ กาแฟที่แพงที่สุดที่ว่าก็คือโกปีลูวักหรือกาแฟชะมดจากประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งความพิเศษที่ต่างจากกาแฟอื่นๆนั้น นอกจากเรื่องผลผลิตที่ได้จำนวนจำกัดต่อปีแล้ว ยังมีเรื่องของกลิ่นเมล็ดที่หอมคล้ายผลไม้ และรสชาติที่หอม ไม่ขม เรียกได้ว่าอร่อยด้วยตัวของมันเองค่ะ นอกจากนี้กาแฟที่แพงรองลงมาคือกาแฟจากประเทศปานามา อันดับที่สามก็คือเซนต์เอเลนา ซึ่งปลูกได้เฉพาะในเกาะเล็กๆของประเทศอังกฤษค่ะ โอ้โห มางานนี้ชิมแต่กาแฟ กลับไปคืนนี้ลูกหนูต้องนอนไม่หลับแน่ๆเลยค่ะ
วันนี้นะคะลูกหนูได้ความรู้จากอาจารย์ไปเยอะแยะเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของกาแฟ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์มากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
หมดเวลาแล้วค่ะในช่วงเช้าชวนชมครั้งหน้าจะมีอะไรมาฝากท่านผู้ชมอีกต้องคอยติดตามค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ